สวัสดีเช้าวันพุธที่สดใสนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตหน้างานประจำวัน วันนี้เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการยกปั๊มลมไปไว้ใกล้ๆหน้างานที่จะต่อท่อครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับ คิดว่าน่าจะหนักประมาณตันกว่าๆครับ พอลองยกดูก็ไม่ใช่อย่างที่คิดครับ หนักประมาณ 2 ตันอัพแน่นอนครับ ซึ่งเวลายกหนักๆ แล้วก็ยืดมุมไกลๆ จะทำให้รถเสียอาการได้ครับ เมื่อกี้ก็หวาดเสียวนิดหนึ่งครับ ในส่วนของแผนงานในวันนี้นะครับ ในส่วนของหน้างานวันนี้ก็จะเป็นการวางท่อท่อนที่ 5 นะครับ แต่ก่อนจะวางท่อนที่ 5 ก็ปรึกษากับทีมงานไว้แล้วว่าจะประกอบส่วนต่อของท่อนที่ 4 ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้น้องแจ็คอีซี่ก็ทำการเกี่ยว belt เพื่อที่จะยกไปให้พิวิทย์และก็พิตี้ทำการวางครับ แล้วตอนนี้ก็พบปัญหาในหน้างานนะครับ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างท่อนที่ 2 กับท่อนที่ 3 ครับ ได้ประกอบแผ่นเหล็กสลับลอนนะครับ ซึ่งถ้าจะปล่อยผ่านก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าเรามีมาตรฐานในงานช่างของเราครับ เมื่อเราพบข้อผิดพลาดแล้วเราต้องแก้ไขนะครับ ก็จะแก้ไขด้วยการแกะน็อตออกมา แล้วก็ทำการสลับลอนใหม่ครับ ซึ่งก็ทำการแก้ไขไม่นานมากนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากทำการแก้ไขรอยต่อระหว่างท่อนที่ 2 กับท่อนที่ 3 เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะยกท่อนที่ 5 ลงนะครับ ซึ่งถือเป็นท่อนสุดท้ายของหน้างานนี้แล้วนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ ท่อนที่ 5 นี้จะมีความยาวมากกว่า 4 ท่อนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าด้วย ต้องมีความระมัดระวังมากกว่า 4 ท่อนที่ผ่านมาครับ เช้านี้สภาพฟ้าอากาศเป็นใจมากครับ ไม่มีฝนตกแล้วก็ลมไม่แรงด้วยครับ ท่อนที่ 5 ก็ถูกวางเข้าตำแหน่งเรียบร้อย หลังจากวางท่อท่อนที่ 5 เสร็จก็มีภารกิจยกตู้คอนเทนเนอร์ช่วยพี่หลังต่อครับ รอบนี้เป็นพี่หลังนะครับ ไม่ใช่พี่บัง เป็นภารกิจยกตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 1 ใบ ผบ.หมวดแกก็โทรมาถามผมแล้วนะครับว่ายกทันไหมในเวลา 1 ชั่วโมง ผมก็ได้ปรึกษากับทีมงาน ทีมงานบอกว่าทัน ก็เลยตกลงที่จะปฏิบัติภารกิจทันทีเลยนะครับสำหรับทีมเวิร์คของพวกเราภารกิจแค่นี้เด็กๆอยู่แล้วครับ ในระหว่างนี้ผมก็ทำการตั้งรถ แล้วก็ทีมงานก็ทำการปีนขึ้นไปเกี่ยว belt ไว้รอเรียบร้อยแล้วครับ เป็นภารกิจยกจากจุด A ไปจุด B ซึ่งตู้นี้ก็มีน้ำหนักไม่มากนะครับ ให้ผมเดา ผมเดาว่าน่าจะเป็นตู้เปล่าครับ เขาต้องการให้ยกออกจากจุดนี้เพื่อที่จะทำการปรับพื้นใหม่ครับ การยกในครั้งนี้ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ 30 นาที ตู้เปล่าบวกวางใกล้ๆอย่างนี้ก็หวานหมูสิครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจยกตู้ประมาณนี้ครับทำการเก็บของแล้วก็เก็บรถเพื่อที่จะพักรับประทานอาหารมื้อกลางวันต่อไปครับ อันนี้เป็นงานขอนะครับ ไม่ใช่ภารกิจหลักของเรา ขอตัวไปพักทานข้าวก่อนครับวาร์ปมาตอนบ่ายเลยนะครับ ก็จะเป็นภารกิจ ประกอบส่วนต่อของท่อต่อไปครับ ก็จะเป็นการประกอบรอยต่อของท่อนที่ 4 แล้วก็ 5 เข้าด้วยกันครับ ตอนนี้พี่ตี้ก็ทำการเกี่ยวเบลต์เข้ากับแผ่นเหล็กครับ แล้วก็มีพี่แทนที่เป็นนายงานมาคอยโบกให้สัญญาณมือให้ผมได้รู้ด้วยนะครับ ผมไม่สามารถมองเห็นด้านล่างได้เลย ตอนนี้ผมได้แค่มองสัญญาณมือแล้วก็วิทยุประจำกายครับ ที่เอาไว้ติดต่อสื่อสารกันในหน้างาน วันนี้ก็ได้จ่าจ่อยมาช่วยเกี่ยวเบลต์อีกแรงหนึ่งครับ ก็ไม่ชักช้าที่จะโชว์สเต็ปพายเรืออินโดครับ แผนงานบ่ายนี้ตั้งใจจะประกอบส่วนต่อของท่อท่อนที่ 4 และท่อนที่ 5 เข้าด้วยกันให้ได้มากที่สุดครับ ถ้าจะเอาให้เสร็จในวันนี้ไม่น่าเสร็จครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะ 17 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ เวลาประกอบใกล้จะเสร็จก็จะดูสวยแล้วก็ดูอลังการมากเลยครับ เพื่อนๆเคยเห็นท่อระบายน้ำทิ้งที่เป็นเหล็กแล้วก็มีขนาดใหญ่เท่านี้บ้างไหมครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็คงจะว้าวมากๆครับ ถ้าท่อใหญ่ขนาดนี้น้ำท่วมผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นภารกิจที่จะปฏิบัติงานต่อในวันพรุ่งนี้ครับ เอาแผ่นเหล็กมาประกอบรอยต่ออีก 4 แผ่นก็จะเรียบร้อยแล้วครับ ผลการปฏิบัติงานณวันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์งาน 50.11% ครับ สำหรับภารกิจในวันพุธนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ติดตามกันต่อภารกิจในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าของวันพฤหัสนะครับ ขณะนี้เวลา 7:30 น.ครับ ดูแดดนะครับ จะแต่เช้าเลย
เนื้องานของวันพฤหัสนี้ก็จะเป็นการประกอบรอยต่อระหว่างท่อนที่ 4 และก็ท่อนที่ 5 นะครับ โดยใช้แผ่นเหล็กที่เราเตรียมไว้มาประกอบตรงด้านหน้านี้นะครับ วันนี้วางแผนกับทีมงานไว้นะครับว่าจะประกอบ 4 แผ่นที่เหลือให้เสร็จภายในวันนี้ครับ ช่วงที่เป็นรอยต่อค่อนข้างที่จะประกอบยากกว่าที่จะประกอบใหม่นะครับ ดูเหมือนเหลืออีกนิดเดียวแต่ก็ใช้เวลาเป็นวันๆครับ สภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใจมากครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเหมาะสำหรับการยกของทุกชนิดเลย ในส่วนของงานวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมาก เอาภาพบรรยากาศในการทำงานมาให้ชมครับ วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นจากผบ.หมวดทางดิ่งอีกแล้วนะครับ และวันนี้ฝ3กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานก็มาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยของหน้างานด้วยครับ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับ ตอนนี้ประกอบชิ้นส่วนเข้าครบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ขันน็อตเก็บรายละเอียดต่อในวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปชมในท่อนะครับ ว่าบรรยากาศในท่อจะเป็นยังไง
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในท่อนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูไหมครับว่า จะมีรูที่ยังไม่ได้ใส่น็อตอยู่ ก็จะเป็นงานที่เราจะต้องทำในวันพรุ่งนี้ครับ ที่ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากรูค่อนข้างเล็ก เราต้องใช้สว่านในการคว้านรูเพื่อขยายให้รูใหญ่ขึ้น แล้วค่อยร้อยน็อตแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ผลการปฏิบัติงานในวันนี้อยู่ที่ 51.08% ครับวาร์ปมาที่วันศุกร์เลยนะครับ วันศุกร์วันทำงานสุดท้ายของสัปดาห์ครับ ภารกิจที่จะทำในวันนี้ก็คือ เก็บความเรียบร้อยของงานประกอบท่อ ไล่ใส่น็อตให้ครบทุกรู แล้วก็ไล่ขันน็อตให้แน่นทุกตัวครับ ตอนนี้ก็ทำการเช็คเครื่องปั่นไฟ แล้วก็เช็คปั๊มลมเรียบร้อยครับ พร้อมปฏิบัติงานครับ การใส่น็อตในวันนี้จะเริ่มจากการคว้านรูก็จะคว้านด้านเดียวไม่ได้นะครับ ก็คือจะคว้านด้านนอกแล้วก็คว้านด้านใน แล้วเวลาร้อยน็อตก็จะร้อยจากด้านในออกด้านนอกครับ ก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ ใครเจาะใครร้อยน็อตแล้วก็ใครที่จะยิงบล็อกลมครับ ส่วนตัวผมก็รอสลับกันยิงบล็อกลมนะครับ เช้านี้วางแผนกับทีมงานแล้วว่า ครึ่งเช้าจะไล่ยิงน็อตด้านบนและน็อตฝั่งขวาให้เรียบร้อย ส่วนรอบบ่ายก็จะยิงฝั่งซ้ายครับ ซึ่งการไล่เป็นหน้าๆแบบนี้จะทำให้เราไม่ลืมที่จะขันน็อต ถ้าเรายิงซ้ายทีขวาทีอาจจะทำให้เราลืมขันน็อตบางตัวได้ครับ มือคว้านรูในวันนี้ก็คือพี่บอมนะครับ ส่วนมือร้อยน็อตวันนี้ก็คือพี่เบล ผมพี่วิทย์พี่ตี้ก็จะใช้บล็อกลมยิงน็อตให้แน่นครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสมากครับ เราก็เร่งทำให้ได้เยอะมากที่สุดครับ น็อตที่ใช้ร้อยรูก็เป็นน็อตเบอร์ขนาด 30 นะครับ ในวง 1 เมตรใช้น็อตประมาณ 100 ตัวนะครับ ก็จะเอามือหมุนหมุนหมุนเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาบล็อกลมมาไล่ยิงทีหลังครับ ที่อยู่ในท่อก็จะสอดน็อตขึ้นมาครับ ส่วนคนที่อยู่ด้านบนก็จะใช้มือหมุนตัวเมียประคองเข้าไปนะครับ แล้วค่อยใช้บล็อกลมไล่เก็บครับ ในระหว่างปฏิบัติงานก็ต้องหมั่นที่จะเดนน้ำออกจากปั๊มลมด้วยนะครับ อากาศก็แห้งไม่น่ามีน้ำเยอะขนาดนั้นในปั๊มลมครับทำงานไปได้สักพักก็พักดื่มน้ำเอาแรงกันก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับ ค่า UV ในวันนี้พุ่งไปถึงระดับ 10 เลยนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผิวหนังและดวงตามากนะครับ การทำงานที่เซาท์ซูดานนี้ต้องใส่แว่นตา แล้วก็ผ้าบัฟคลุมหน้าให้มิดชิดนะครับ ถุงมือให้เรียบร้อย ก็ยอมอบหน่อยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ อุปสรรคอย่างหนึ่งในการทำงานของวันนี้ก็คือ ความแคบของแบบด้านข้างครับ ซึ่งแคบมาก คนที่ลงไปยิงน็อตได้คนเดียวก็คือพี่ตี้ครับ ผมกับพี่วิทย์ก็ไม่สามารถที่จะลงได้ครับ เพราะว่าตัวใหญ่ ยกให้พี่ตี้เป็นพระเอกเลยครับวันนี้ และอุปสรรคใหญ่ในการทำงานก็เริ่มมาแล้วครับ เขาตั้งเขามาอีกแล้ว เหมือนจะรู้เวลาจริงๆครับว่าวันนี้คือวันศุกร์แล้วก็เหมือนเร่งเราเข้าไปอีกครับ เพราะว่าฝนจะตกเราก็ต้องรีบทำงานให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ ถ้าฝนตกเราจะไม่สามารถทำงานต่อได้นะครับ เนื่องจากเหล็กเวลาโดนน้ำจะลื่นมากครับ อาจเป็นอันตรายได้เมื่อเดินข้างบนครับ ตอนนี้ก็ลุ้นกันมากๆนะครับว่าจะทันฝนไหม วันนี้ตั้งใจจะใช้บล็อกลมยิงน็อตให้เสร็จ แล้วก็ยกปั๊มลมไปเก็บครับ และเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้คงไม่สามารถที่จะยกปั๊มลมไปเก็บได้ครับ เพราะว่าลมแรงมาก ถ้าฝืนใช้ปั้นจันยก ผมว่ามีโอกาสที่จะคว่ำได้ครับ วันนี้เลยไม่ยกครับ เลื่อนยกไปเก็บวันจันทร์แทนครับ หน้างานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามตามแผนที่เราวางไว้ครับ ทีมงานของเราทุกคนแฮปปี้กันมากครับ สรุปผลการปฏิบัติงานวันนี้ 53.10% ครับ ติดตามภารกิจกันต่อใน EP หน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ